สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ มาแพ็คก้อนนะคะ แพ็คก้อน นางฟ้าภูฐานนะคะ ลูกค้าจะมารับ วันที่1นี้นะคะ ก็วันนี้แพ็ค จนเหนื่อยเลยนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก้อนเชื้อก็เต็มหมดแล้วนะคะ ลูกค้าจะมารับวันที่1 3,200 ก้อนนะคะ ก็วันนี้พาทุกคนมาดูนะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น นางรมดำนะคะ ตรงนี้ก็นัดลูกค้ามารับ เหมือนกันนะคะ แต่เชื้อก็ยังเหลืออีกนิดนึงจะเต็มนะคะ นี่นะคะ นางรมดำนะคะ วัน นัดลูกค้ามารับวันที่3วันอาทิตย์นะคะ ส่วนตรงนี้ก็ยังแพ็คไม่เสร็จนะคะ นี่เป็น นางฟ้าภูฐานนะคะ เต็มก้อนหมดแล้ว เชื้อเดินเต็มหมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็1แพ็คนะคะ มี12ก้อนนะคะ แพ็คละ12ก้อนนะคะ เราจะมัด รวมกันแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่ก็พาทุกคนมาดู ก้อนเชื้อเห็ดนะคะ <laughs> นี่นะคะ พื้นที่ก็จำกัดด้วย วันนี้ก็พาทุกคนมาดูนะคะ แพ็คก้อนส่งลูกค้านะคะ